หลายรสหลากอารมณ์เชิญชวนคุณชมอมยิ้มแก้มตุย
ตลกละมามากมายดูแล้วผ่อนคลายจะหายหน้ามุ้ย
เรื่องไทยจีนฝรั่งก็มีเตรียมมาอย่างดีแล้วไม่มีช่วย
ดูดีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ดูแล้วคิดได้ต้องก่อนบ่ายคลายเครียด
ทานข้าวเอ้ยอร่อยทุกคำต้องเปิดช่อง3ดูรายการนี้
เที่ยงกว่าๆวันจันทร์ถึงศุกร์รายการสนุกนะเขาอยู่ที่นี่
ตลกล่ะเขามามากมายดูแล้วยิ้มได้สบายสบาย
ก่อนบ่ายคลายเครียด
หลายรสหลากอารมณ์เชิญชวนคุณชมอมยิ้มแก้มตุย
ตลกเรามามากมายดูแล้วผ่อนคลายและจะหายหน้ามุ้ย
เรื่องไทยจีนฝรั่งก็มีเตรียมมาอย่างดีแล้วไม่มีช่วย
ก่อนบ่ายคลายเครียด
แต้ม มาเน่เด้
อะไรอีกล่ะ
โอ้ย ไอ้แต้ม ไปไหนวะ
เป็นไง
เรียกได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินแล้วเห็นไหม เมาจนงัดหัวไม่ขึ้น นี่ต้องการพายสักด้ามไหม เอามางัดเอาพายมางัดเนี่ยโอ้โหเนี่ยจะช่วย มา เจ้านาย กินไม่บรรยะบรรยัง
เมื่อคืนหนัก
เจ้านายนะเจ้านาย
หนักไปหน่อยเมื่อคืน
ใช่อะสิ นี่ดีนะว่าเมื่อคืนเนี่ยไม่ได้ขับรถเอง ไอ้แต้มเป็นคนขับให้ นี่ถ้าขับรถเองเป็นไง เคยได้ยินเขาว่าไหม การขับขี่ยวดยานทำให้ความสามารถในการดื่มสุราลดลง ฟังเขาบ้าง
ใครเขาบอกแกมาอย่างเงี้ย
ฮะ
ฮะ เด็ด
ไม่เคย
ไม่ต้องมาพูดมากเลยเอ็งไป เอาอะไรมาถอนหน่อยสิไปแล้ว เร็วๆเข้า
ได้
โอ้ยผสมอะไรนักหนาวมึน
ได้แล้วครับเจ้านายครับ
เออ
เจ้านายจะถอนตรงไหนครับ
เอามาทำไมค้อน
เอามาถอนไง
โอ้ยโง่เอ้ย ฉันหมายถึงเครื่องดื่มเอามาถอนแล้วดูที่เนี่ยมันมีเงี้ยงให้ถอนไหมเนี่ย ฮะ ปะโธ่ ซื่อจริงๆนะแกเนี่ย
จะเอาอะไรล่ะครับ
เอากาแฟ
โอ้ได้แหม
เนี่ยแล้ว จำได้ไหมกาแฟฉันใส่อะไรมั่ง
สูตรเดิม
ใส่อะไร
ใส่แก้ว เฮ้ย
อะไรวะเฮ้ยไอ้ เฮ้ย
นี่ เอา
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวหยุด นี่ทำอะไรเนี่ย
หัวซุกหัวซุน
เฮ้ยไอ้แต้มหยุดก่อน เดี๋ยว เอานี่อำพลนี่วะเนี่ย จะทำไมไปไล่ตีเขาแบบนี้
เอาถามเขาดูสิครับ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
เนี่ยธินกร นี่นายต้อนรับเราอย่างนี้เหรอ
เฮ้ยฉันไม่รู้เรื่อง
โอ้ย
ทำไมมันตีเรื่องอะไรเนี่ย
ก็เขาถามว่าฉันเป็นใคร
แล้วแกว่าไง
ฉันก็บอกว่าฉันเป็นด็อก เดี๋ยว
เดี๋ยว
ฉันบอกว่าฉันเป็นด็อกอะยังไม่ทันเตอร์เลยอะตูบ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 
โอ้โห
ตับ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 จริงตึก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 ทานต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมต้มเตี้ยม
เกือบตายเกือบตาย
เกือบตาย
มาก็ดีแล้วไอ้แต้มไปเอากาแฟมา2 แก้วเลย
สองแก้ว
เป็นไง
เดี๋ยวไม่ทราบว่าท่านจะทานกาแฟ ใส่อะไรครับ
ใส่แก้ว
ของเราแท้ๆ
มาถึงเมืองไทยเมื่อไหร่อ่ะเนี่ยไม่เห็นโทรมาบอกกิ้งกังกันมาก่อนเลย
คือก็ไม่ได้มาเที่ยวอ่ะความจริงนะ
แล้วมาทำอะไร
คือว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาขอตัวฉันมาจาก LA ให้มาช่วยเรื่องโรคเอดส์ช่วยงานเรื่องโรคเอดส์ตอนนี้โรคเอดส์ระบาดหนัก น่าเห็นใจคนไทย เป็นโรคเอดส์ก็มากมายก่ายกอง
นี่มันน่า
บาดเจ็บสาหัสอยู่แล้วไอ้เรื่องโรคระบาดที่น่าเห็นใจคนไทยเหลือเกินคนไทยไปหาหมอเสียเงินค่าหมอไป500 บาทคิดดูโรคระบาดก็เป็น500โรค
โอ้ โรคระบาดเป็นตั้ง500โรค
ก็เสียเงินค่าหมอไป500อ่ะ
เป็น500โรค
ก็โรคระบาดอ่ะ
โอ้โถเอ้ยเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้ว
ฮะ
30 บาทรักษาทุกโรค
เฮ้ยดีนี่
แต่ก็ต้องรอให้เป็นทุกโรคก่อนนะ
ต่องั้นมี30 บาทก็เป็นโรคไม่ได้สิ
นี่มันน่ากลัวนะไอ้โรคเอดส์เนี่ย
โรคเอดส์น่ากลัวมาก
โอ้ ยจะไปกลัวทำไมโรคเอดส์อยู่เมืองไทยไปกลัวเอดส์พะโธ
ใครๆก็กลัวทั้งนั้นละเอดส์
เมืองไทยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวนี้รู้ไหมว่าเมืองไทยเราเนี่ยต้นไม้ใบหญ้ามันเป็นยาไปหมดแล้ว
เหรอ
สมุนไพรไทยเคยได้ยินไหม
ฮะ
เกียรติศัพท์เป็นไง เดี๋ยวนี้มันรักษาได้ทุกโรคเลย
มันก็ช่วยได้เยอะนะ
ใช่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้เขาบอกมันมีดอกไม้ชนิดหนึ่งซึ่งจะทำลายเชื้อเอดส์ได้อย่างสิ้นเชิง
สมุน ดอกไม้อะไร
ดอกไม้จันทร์
แล้วมันขึ้นแถวไหนแล้ว
มันจะขึ้นแถวแถวบันไดซ้ายลงแถวแถวบันไดขวาครับ ลงมาก็รับยาดมนะ
อ๋อหนังสือประวัติสักเล่มอะไรเงี้ยนะ
ครับ ท่านทานกาแฟ หน่อยครับ
ฮะ
ท่านจะทานกาแฟหน่อยไหมครับ
อิ่มแล้ว
เนี่ยไอ้เรื่ององค์เรื่องเอดอะไรฉันบอกตรงนะฉันไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่หรอกนะ มันก็ยังไม่
เอ๊ะ
มันไม่วิธีเอ้ยไอ้แต้มไปดูที่ใครมาเรียกอีก
โอ้ยประตูเปิดไว้นะ
ชินกร
เอ้า แสงแข
นี่ มาตั้งนานแล้วนะคะทำไมไม่มีใครออกไปรับเลยอะเนี่ย
โทษ
กดออดอะจนนิ้วเท้าระบมแล้วนะ
โอ้ ยกสูงมากดิมาแหมโมโหอะไรนักหนาแล้ว
ก็ไม่ไปรับล่ะคะ
พอดีพี่คุยธุระอยู่ไงก็ใช้ไอ้แต้มมันไปมันก็บอกมันไม่ว่างมันนั่งหายใจอยู่
โอ้ยยืนกดออดจนคอแห้งเลย
นี่กินกาแฟแล้วกินน้ำข้าวเสียงคร
นี่ไหนๆก็มาแล้วก็ดีละนี่เดี๋ยวแนะ อำพล แนะนำให้รู้จักซะเลยเขาเป็นหมอเป็นด็อกเตอร์
สวัสดีค่ะ
โอ้ my god
อ๋อมาจากโอเคค่ะสวัสดี ค่ะ
Lady good black
อุ๊ย
โอ้ยไอ้โอ้โห
นี่
โอ้โห
ใส่ตะกร้อปากซะ
โอ้
ก็อะไร
นี่ อุ้ยอย่าว่าเลยนะดูดิคนแขน stand up เลย
คนลุกเลย
นี่เขาเล่นนี่ขนลุกเลยเหรอ
เหมือน
เอ้ย
เฮ้ย
จริงเลยอ่ะ
ไง
จะมาทักทายอะไรกันแบบนี้เรา
ก็ธรรมเนียมเมืองนอกเขาทักทายกันอย่างนี้
เอาแบบไทยเหอะ
ไงอ่ะ
สวัสดีก็พอแล้วเอาไหว้เขาสิ
สวัสดีค่ะ
เอารับไหว้น้องมันสิ
สวัสดีครับ
เพื่อนฉันเองเพื่อนฉันเองนี่
เอ้ย
อันนี้แฟนฉันแฟนฉันที่จะแต่งงานด้วย
อ๋อ
และโดยเฉพาะเราสองคนยังไม่มีอะไรกัน
ยังไม่มีอะไรกัน เฮ้ยชินกร
จริงๆนะคะคุณหมอ
เฮ้ยเป็นไม่ได้หรอกไม่เชื่อหรอกนี่ธรรมดาเขาคบกับใครไม่มีใครรอดมือหรอก
โทษคุณหมอคะ
ใช่ใช่ใช่
คบแค่วันเดียวก็เสร็จ
ใช่
เฮ้ยนี่รอดมือไปได้ยังไง หรือว่าดำรับประทาน
เสร็จทุกราย
ธรรมดาเสร็จทุกรายอ่ะ วันเดียวก็เสร็จ
สนุกสนาน เฮ้ยพูดอะไรนักหนาเนี่ย
ก็จริงมาล่ะ รอดไปได้ไงอ่ะ
คุณหมอที่ชินกรพูดมาก็ถูกนะคะเราสองคนน่ะยังไม่มีอะไรกันเลยนะคะนี่เดี๋ยวจะหาว่าอย่างนู้นอย่างนี้จับมือเนี่ยเพิ่งเมื่อวานนี่เองนะคะ
บ้าเหรอ
สุภาพบุรุษเหลือเกินนะ
เพิ่งจับมือเมื่อวานแต่อย่างอื่นจับหมดแล้ว
ก็มีมั่งเล็กน้อยอ่ะ <laughs> คือว่าฉันสองคนนี่ก็ จะแต่งงานกันเร็วๆเนี้ย
คุณหมอคะยังไงก็ งานแต่งงานเนี่ยขอเชิญคุณหมอด้วยนะคะ
คุณจะแต่งงาน
ค่ะ
คุณแต่งงานเมื่อไหร่บอกผมผมไปแน่ แต่ว่าคุณจะแต่งงานกับใครอ่ะ ฮะ
อ้าว
คุณจะแต่งงานกับคนไทยหรือเปล่
ไทย
ฮะ
แต่งกับไทยแต่งกับไทยกูนี่แหละกูนี่แหละ สมองเป็นอะไรเนี่ย
อ๋อแต่งเหรอ
เออ
แต่ว่าก่อนจะแต่งงานกันเนี่ยต้องไปตรวจเลือดก่อนนะ ครอบครัวอนาคตจะสุขสันต์ตรวจเลือดก่อนเพื่อความปลอดภัยเพื่อครอบครัวและลูกที่จะเกิดขึ้นมา
จะต้องตรวจทำไมแล้ว ตรวจไปก็ไม่เจอก็รอให้มันเป็นก่อนดีไหมล่ะค่อยไปตรวจถึงจะเจอ
เฮ้ยยังไงต้องตรวจยังไงฉันจะรอแกฉันตรวจให้แกเองแล้วคุณก็ต้องตรวจนะ
อ๋อผู้หญิงก็ต้องตรวจด้วยเหรอคะ
ไปด้วยเดี๋ยวคุณไปลงหมอปุ๊บเดี๋ยวผมตรวจให้คุณ
โอ้ไปลงหมอนักเรียนนอก
ที่นี่ก็ ไปโรงพยาบาลแล้วกัน
โรงพยาบาล
ไม่บอกอนามัยหรือสุขศาลาซะเลย
เดี๋ยวผมจะตรวจให้คุณเองแต่ว่าส่วนแกได้ฉันให้เพื่อนหมอตรวจให้
ไม่ต้องเลยแกตรวจให้ฉันเดี๋ยวแฟนฉันอะให้
หมอผู้หญิงแล้วกัน
หมอผู้หญิงก็ตรวจ
งั้นผมไปก่อนแล้วกันมีธุระนะ เฮ้ยแจ้งไปส่งหน่อย เอาละพอละแค่นี้แหละ
แล้วเจอกันนะ
เดี๋ยวผมไปส่งทางโน้นเลยดีกว่าครับ
นี่ชินกรคะ
ครับ
อย่างที่คุณหมอเขาพูดก็ถูกนะคะก่อนแต่งงานเนี่ยเราควรจะไปตรวจเลือดกันก่อนคุณต้องตรวจนะคะเพื่อความปลอดภัยเดี๋ยววันส่งไปถึงลูกว่ายังไงอะ
ก่อนบ่ายคลายเครียด
เฮ้ย นี่แกสองคนไม่มีงานทำกันเหรอฮะ มีอะไรก็พูดมาสิซุบซิบซุบซิบอะไรกันน่ะฉันจะทำงานนะ
ก็ทำไปดิเพื่อน ทำซะก่อนที่แกจะไม่ได้ทำ
เอ้า ไอ้ต่างประเทศอะฉันยังไม่ไปฉัน เปลี่ยนคิวเข้าไปแล้ว
เปลี่ยนคิว จะไปรักษาตัวเนาะ
จะมีอะไรอะฮะ
เฮ้ยก่อน
อะไร
แกจำไอเดชลูกน้องนายได้ไหม
ก็จำได้เห็นมันลาไปเนี่ย
ก็มาลาพักไป 3-4 อาทิตย์แล้วไม่มาทำงาน
ก็มันไม่สบาย
แกรู้ไหมมันเป็นอะไร
อย่าบอกเลยบอกกับแม่กลัวกลัว
นี่ฉันก็กลัว
กลัวอะไร
กลัวหน้ามึงเนี่ย
เออแล้วมันเป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นเอดส์
เป็นเอดส์
เออ
ก็เรื่องของมันสิ
ไอ้ฉันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นโรคเอดส์ เท่านั้นยังไม่พอ มันยังมาถามฉันอีกว่า ที่ไหนมีผู้หญิงเด็ดๆเพราะไอ้นี่มันชอบเที่ยว ฉันก็เลยแนะนำไป นี่เขาเป็นคนบอก ให้ไปหาน้องกิฟน้องเมย์น้องวายอะไรของแกน่ะ ที่แกไปเที่ยวอยู่เป็นประจำนั่นน่ะ มันก็ไปเที่ยว แล้วแกก็ไปซ้ำคนนั้นน่ะ คนนั้นน่ะ แล้วแกก็ เนี่ย
เฮ้ย ไอเดชเป็นเอด
ใช่
แล้วก็ไปเที่ยวน้องกิฟน้องเมย์น้องวาย
3 คนเลย
คนเดียวกับฉันน่ะ
ใช่
มันมีตังค์มันก็เที่ยวได้อะ
แต่ไอเดชมันเป็นเอดนะ
ก็รู้แล้วมันเป็นเอดแล้วมันไปเที่ยวคนเดียวกับที่ฉันเที่ยวใช่ไหมเล่า เฮ้ย แกพูดอะไรอ่ะ
ก๊อฟ
กลัวกลัวกลัว
นี่ กูรำคาญแล้วนะเนี่ย
นี่แกกำลังจะอธิบายให้ฉันเข้าใจใช่ไหมว่า ไอ้เดชเนี่ย มันเป็นเอด
ใช่
แล้วก็มันก็เอาไปแพร่เชื้อ กับผู้หญิง3 คนนั้น
ถูกต้อง
ที่ฉันไปเที่ยว
แล้วแกก็
โถ่เอ้ยเอ็งนี่คิดมากจริงๆเลยนะเนี่ย ก็ไอเดชมันเป็นนะผู้หญิงอาจจะไม่เป็นก็ได้ โธ่
แล้วแกป้องกันบ้างหรือเปล่า
ป้องกันสิ ฉันนักเที่ยวมันก็ต้องรู้สิวิธีป้องกัน
เออ
จะกลัวอะไร
งั้นแสดงว่าแกก็
ไม่เป็น ไม่มี
เฮ้ยแต่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลเขาบอกมาว่า อาการเริ่มแรก จะหงุดหงิดง่าย
อย่าไปเชื่อแล้วเถอะเพื่อนเชื่ออะไรหมอบ้าเปล่า
และอาการที่สองจะเป็นไข้หวัด
มีที่ไหนแล้ว
แล้วจมูกจะบานๆกว่าคนอื่นเขา
และสิ่งสำคัญ คนที่เป็นเนี่ย จะแต่งตัวไม่เหมือนชาวบ้านเขาหรอก เอาสูททับใบอะไรแบบนี้
เฮ้ยแกนี่เลอะเทอะใหญ่แล้ววันนี้เขาจะมีคนมาตรวจงานฉันก็เลยต้องแต่งตัวสุภาพหน่อย เลอะเทอะไม่เข้า
มาแล้วค่ะยาแก้หวัดค่ะ
ยาแก้หวัด
ทำไมอะคะ
นี่แกเป็นไข้หวัดด้วยเหรอ
เอ้า คนเรามันจะให้ปกติอยู่ตลอดเวลาได้ยังไงแล้วตากฟ้าตากฝนมันก็ต้องมีเป็นหวัดสองคนกันนี่กลัวไม่เข้าเรื่องเลย น้องเพนก็ยังไม่กลัวเลยเอายามาให้พี่
ฝากให้คุณชินกรด้วยนะคะ
ฝากใครอะ เฮ้ยตำรังเกียจเดียฉันทุเรศ ทำตรงเหน่งฝากให้ที
เนี่ยแกนี่ใช้ไม่ได้เลยนะ เพื่อนฝูงกันน่ะ เราเคยสนิทชิดเชื้อขนาดไหน แค่นี้รังเกียจเหรอ เอดนี่มันไม่ได้ติดกันง่ายๆแกรังเกียจหรือเปล่าเนี่ย เหมือนกันเลยฉันก็รังเกียจ
เนี่ย แกสองคนนี่เป็นเพื่อนฉันหรือเปล่า
เพื่อน แต่ว่าฉันกำลังทำใจอยู่ที่ว่าจะไม่ให้รังเกียจแกเนี่ยฉันจะทำยังไงดี
และแกรู้เลยเหรอมั่นใจเลยเหรอว่าฉันเป็นอ่ะฮะ
อาการมันบ่งบอกอะ
มีที่ไหนล่ะที่บอกมาทุกอย่างอ่ะ
หงุดหงิดนะ
หงุดหงิดง่ายเลย
ไอ้จมูกก็บานด้วย
เอ้ยกลัวกลัว กลัวจังเลยกลัว
นี่ถ้าแกสองคนไม่มีงานทำนะ ออกไปให้พ้นหน้าเลยดีกว่า
กินยาด้วย ชัดแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปบอกให้เขาทู้กันทั่ว
นี่ แกรักฉันไหม
เอ้าฉันเป็นเพื่อนแกฉันก็รักแกสิ
แกอย่าเที่ยวปล่อยข่าวไปด้วย มั่วซั่วไปหมดฮะเดี๋ยวคนก็ตกอกตกใจเสียการปกครองหมดทั้งที่ฉันยังไม่ได้เป็น
เรื่องนี้แกไม่ต้องห่วง นอกจากแก ฉันสองคน แล้วก็คนทั้งบริษัทแล้วไม่มีใครรู้เลย
เฮ้ย เยอะเกินไปแล้ว
เฮ้ยฉันขอตัวก่อนนะ
จะไปไหนก็ไปเถอะ
เอ้ยก่อนจะกินอะไรแล้วบอกจะใส่บาตรไปให้
บ้าเอ้ย พูดอะไรไม่เป็นมงคลเลย เป็นได้ยังไงอะ เป็นหวัด จมูกบาน แต่งตัวไม่ปกติ คิดมากเลยบ้าเอ้ย